mm -hmm. สวัสดีสวัสดีพี่น้องไทมอทุกุกดพี่น้องนี่กาที่นี่ขอสู่สองน้ำารู้ใจตลพี่น้องเนาะน้ำารู้ใจกาีมาไยรงเนาะสัมผัสบรรยากาศกับงานบญอาคูเพื่อคู่แงคของสาวฉันพอพี่น้องเนอยู่ที่อาเมืองมุ่นเซรรู้ใเนาะนี่ทางบ้านอาน้ำป่าพป็นเจาภาพพี่น้องบรรยากาไปิตามไปกันมาอาบรรยากาศ ไปไปไปเอาหนาไปลองเ้อเไปอพี่นองอันนี้ก็สิมก่อนมาวดเนาะ เนกาซิเมนบอลเพิ่นถ่ายหูเนาะพี่น้องเพิ่นกานุ่งเครื่องเป็นแบบเป็นแบบมงพี่น้องเนาะอันนี้ซิเมนตูบยังนี่บางยัดทางมาก่อนโอ้อันนี้ก็บูฮูนนี้อันนี้ซิเมนนี่กองอันนี้ก็ซิเมนบานของเสนเผาพี่น้องเนาะก็สีประมาณนี้พี่นอ้อ,องชียงสวัสดี เช้าสบายดีสิอย่างนนอนี่ขออในงานนี่ทางเรออยู่บ้านใดนี่อืมอยู่หนองปลานี่บอกพนสะพานพนโอ้อันนี้ใส่ชุดม่วงมันบะภางามเลยวะเมนชิ้นผ้าม่วงบอก แมนอยู่พนสวรรค์คือบุมีนะพนสวรรค์โพนสวรรค์คือบุมีนะพอมองโอ้พระเจ้าโอ้อยู่เชียงพุ่นบ่ญวะสาวสิงค์พวงพี่น้องทาั้งงามทั้งเก่งพี่น้องเลยมาโมอมานี่เดือเดือดคืวางงามก็ะโดดดีป่ะ อันนี้กับซีเมนเพือนเพื่อนแบนบไหนนี่บอกลองอธิบายไอ้ฟังเนี้อน้องค่ะน้องแมดนี้มันานไทหูเขาให้ไทหูอันนี้นะโอเ้เป็นเป็นแบบอิดคอนกอนคอนชนเผาก็บเป,ประมาณนี้เนะเาะอันนี้ซีมี่อโอ้ อันนี้เขาเชิญว่าบุญกินเชียงหรือว่าเพามงว่าเชิญว่านอไเปเ่้ามันมั้งนอไปเจาเป้เาโอ้นอปเป้าช่องนอมาลอยเยีดเตี้ยอหรอชิลล้อยใหญ่เหรอโอ้เห<อ>มือนลายอยูน่น้องไอ้นี่อันนี้ดูสบายดีคือว่าปิหนาปิตาทั้งนั้นเนี่ยมาไหมมาทำกันเจ้าคนนี่นนช่องคน<า>บะนั่งก็ได้นั่งก็ได้ไ,ดไอชิามเนี่ย นัง่งกระไงบอเป็นยังมันเมื่อยหรอกอาชีพพยายามเ๊บหนึ่งต่อต่อต่อไปนี่มันเขาใจทำการแสดงมันบ่<อ>ประกวดนางงามน้องถ่ายก็มามื่อวานนั่นมันนี่บอโอ้แสดงว่าเาได้บุญเนาะโโมาพ่อข้างนาะมีพววแล้วบ่กำลังจะสร้างกำลังจะสร้างอยู่ ยังสุดโ้คิดว่ามีกขาถอดเอาไปไน,นำเนื้อพี่น้องอันนี้กะาสาวเพิ่อนยังสุดเนาะอยู่ทั้งเสียงควงเน้อทางงามทั้งเก่งพี่น้องกาเท้อหน้าก็สิไปถ้าว่าหากมีเอฟซีเข้ามาให้กําลังใจเท้อหน้าก็สิไปย่มให้ได้เนาะเพื่อเสียให้พี่น้องได้พอเป็นหลบที่ส่งพี่น้องวันนี้นัดเบาโรมไซกะาเอาผู้สาวงามงาม,มาฝากมาตอนนาา่อในบรรดาท่านเนาะอันนี้ก็คือสาวเขาเอื่นว่า อ่าสาวส้นเผาพี่น้องเน้อกะส้นลาคนลาวจะอื่นว่าลาวซูงลาวหลุมลาวถิงเนาะอ้แมนคำสุภาพสุภาพเนาะเขาจะเอาออกเพลงนี้เนาะมันว่าแลวถ้าจีนั้นลาเตเนาะบางเทือกับทนัดกะชาวชาวส้นเผาก็เป็นการดีอันนี้ก็เป็นคำสุภาพบุรุษสตรีเนาะไอจังไดกาือว่ามือนี่จะไปประกวดน้ำขขาวบ่นี่อือบ่ไปเพราะว่าน้องมาเวียดอยู่นี่นัน ขอพักมาเลีย้ยงเพราะว่าบม่ได้กลับบ้านกินเกียร์โอ้มาเบียด์อาเฮ็ดเบียดมาเบียด์ยัางเนาะได้เฮ็ดอยัางว่ามาอยู่เฮ็ดเบียรอยู่ว่ะสว่วนมันนะโอ้เดียวภาษาจีนโอ้สบายดีเดี๋ยวภาษาจีน,นมเมนียหาวแม่เนาะมีเหามียหาวโอ้หู้หมดเลยพี่น้องเอ้ยยอมเลย ขนาดนี้ยังบโมโเด้อจังสั้นเขาขอเขาเข้ใจน้ำเด้อขอให้ได้ผู้บ่าวงามๆหล่อๆที้ดๆเด้อให้ร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวยเด้ออีพี่น้องเย้เห็นตัวจริงพี่น้องมาโพมาโผู้สาวพี่น้องแต่ว่ายอยงยงยอยอยงสบายดีพี่น้องน่าสบายดีพี่ไม่ส่วนกลุ่มส่วนมือึ <20 S 2> เปน็นภาษาจีนให้เขาในเดือนหนึ่งเท่าไรหนึ่โอ้อสิบล้านสิบล้านก็เท่าไรน้องเท่าไรแปดล้านแปดล้านโอ้ยี่ล้านยี่ล้านยี่ล้านพี่น้องเอ้ยยี่ล้านภาษามงเขาเอินยี่ล้านแล้วภาษาภาษาลาวแปดล้านแมนงามนี่ยเนี่ยภาจีนเขาเชิญว่าป้าใบป้าใบ แปลนตาบ่ายตาบายว่าสาวพ่ป้าป้าบายไอ้ป้าเอ้ยบุฟูาภาษาจีนพี่น้องเอ้ยน้องเพป็นเก่งพี่น้องป้ายนองรับเยันยันยันภาษาจีนมาแม่นบ่ก็ได้ไปเยังอ๋อจังสันเ่าก็ไปติดตามไปพร้อมกันเนาะให้กำลังใจเน้อพี่น้องสู้ๆกับน้องพี่น้องในการชิมาโพในการแต่งตัวเนาะแต่งตัวของสาวฉันเผ่ามาเป็นยังไงเนาะพี่น้องเนาะไป,ไป,ไป,ไป เราไปติดตามไปถามเขาเขียวเป็นมาเป็นอะไรเนาะสบายดีอันนี้อันนี้จะทำการแสดงมันบ่แมนอันนี้แสดงแบบว่าผู้ชายเนาะคืออย่างมานี่อ่าอันนี้ก็จะเป็นแขนเนาะแมนบ่แขนรูมลูกมงเฮลิยานเนาะกางกงช่วงแกงเอออันนี้เด้อนักเก็ตนักเก็ตนี่ ตัวอาจิลู้มงอง,องอาาไงอ่ะเอออันนี้เดี๋ยวนี้จ,กจกักจักรมงจะมาเริ่มต้นแสดงนี่เริ่มแล้วโอ้ช่างสั้นเลาก็จูซสาซๆเนี่ยมันจะเข้ากับนี่บ่โอ้พี่นอ้องเบิ่งลไล่ไลาไล่ช<ล>นเผมมน่าขาบอกในยี้ในการผลิตเนาะ อันนี้การผลิตภัณฑ์นอแบบเสื้อแล้วก็การประดับอีโยงนี่โอ้สุดยอดพี่น้องนี่อันนี้ก็จใช้ทำการแสดงขึ้นกาเกียมไปแล้วเด้อพี่น้องทุนกนจังสั้นกะรอจะตามต่อไปจนกว่าบนแสดงพี่น้องเอ้

เมื <inequ ity S 1> ่อใดเพื่นเต็มตัวที่ว่ามาผอมาเบิร์พี่น้องรายการต่อไปกันอย่างมั่งคุ้มว่ารายการอย่างเนาะโอ้พี่น้องมาพี่อยากเข้าแห้งพี่น้องโบได กินเผากินนำ้ำก็เลยกินเฟอร์ลองรสชาติของอพี่น้องสาวสนวเผาเบิ่งว่าจิเซบโบเซบเนาะพี่น้องกากางเลง็กกางริดเนาะที่ว่ามากินเฟอร์ของสาวสนเผาพี่น้องเนาะปีหนึ่งเท่านึงพี่น้องปีหน้ากับซีเมนอยู่บุนและยูน่าทงเนาะเออเมื่อเมึงอหุ่นนั่นเลย สียบเสียบก็ราซีบมันกันเบ่งไปพี่น้องโอ้แต่ว่าเบ่งกับเข้มขนนี่พี่น้องเอยเดกออกมาทุงนึงบุญพักาววัะพี่น้องเมนูทองาว้พี่น้องเอ้ยอยากเสียบเสียบอยาู้ดีเนาะลองผู้ศาสตร์ไปก่อน มาเดียวลินอุ้ยนเชียงเองาเป่าตอนได้ซีมเนาะลูกสาวมันเป็นยังไงเชียงลูกเสียงพี่น้องโอ้โหเซ็ตบซ็ตยก you mm know -hmm. เขาเมื่อเขาก็สิไปอร์ต์อย่างที่อุลุ่มใส่เฟืองรุ่มใส่มาฝากมัตัวนักดาบธาตเนาะพี่น้องพี่น้องอนุญาตกินเผื่อก่อนเด้อพี่น้อง ดาราพี่น้องเนาะตัวคลิปนี้กับทิว่าแมนคลิปอ่าสุดท้ายของสาวพะมองที่กำลังจะกินเจียงเนาะเอินหนะ่พี่เจ้าพี่น้องเนาะของสาวพะมองพี่นอนะ้องเนาะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้นัดเ่าอารมณใส่กอดทิว่าจิกะบาดกับ,บเพื่อนกันแล้วเนาะเพราะว่าอ่ามื้อนี้กระเเหม้นมื้อที่ว่าเผินเฮ็ดหนักเฮ็ดน่วงเนาะเฮ็ดนางนะเฮ็ด,ง,ดงามเฮ็ดม่วนเนาะ เป็นมือธรรมดาพี่น้องเนาะกอมืออื่นเพื่อจะสรุปจังหวะเบาๆลมใส่บรอยู่เนะาะไปถึกทับงานอยู่อุรมณใส่พี่น้องจังใดนั้นกับอาจจะหาตื้ออกตื้ใจกับสาวพะโมงเฮาเนะาะกัเครื่องสะโพงามๆมีสไตล์แบบวัฒนธรรมที่ด,ดีก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจรดาวร่ามใส่เด้เอพี่น้องเนาะ ุดท้ายนี้นัดเบาอุดมใจกับการเข้ามาสบายดีพวกเได้คิวสบายบ๊ายบาย